안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้มักเน่กลับมาแล้วนะครับ กลับมาพร้อมกับทุนรัฐบาลเกาหลีระดับปริญญาตรีประจำปี สองพันยี่สิบ สำหรับทุนรัฐบาลเกาหลีระดับปริญญาตรีนี้นะครับ เป็นทุนของรัฐบาลเกาหลีที่มีชื่อว่า Global Korea Scholarship หรือที่รู้จักกันว่า GKS หรือเดิมคือ เค จี เอส พี นั่นเองครับ ซึ่งทุนนี้นะครับเป็นทุนที่มอบให้แก่ชาวต่างชาติทั่วโลกนะครับ ที่ต้องการเข้าศึกษาในสาขาคณะและมหาวิทยาลัยของเกาหลี โดยสามารถเลือกได้ตามความต้องการเลยนะครับ ซึ่งทุนนี้ก็จะสนับสนุนค่าใช้จ่ายเต็มจำนวนนั่นเองครับ โดยโปรแกรมที่รับสมัครในปีนี้นะครับ มีอยู่ สอง โปรแกรมนั่นเองครับ โปรแกรมแรกก็คือ ระดับปริญญาตรีหรือ Bachelor Degree ซึ่งมีระยะเวลาในการเรียน สี่ถึงหก ปี บวกกับการเรียนภาษาเกาหลีอีก หนึ่ง ปีนะครับ และ สอง ก็คือระดับอนุปริญญาหรือ Associate Degree นะครับ ซึ่งมีระยะเวลาในการเรียน สองถึงสาม ปี และก็บวกกับการเรียนภาษาเกาหลีอีก หนึ่ง ปีครับ พิเศษสำหรับปีนี้นะครับ ในระดับปริญญาตรีนะครับ สามารถที่จะสมัครในสาขาแพทยศาสตร์ สถาปัตยกรรมศาสตร์ได้แล้วนะครับ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นข่าวดีของน้องๆที่ชื่นชอบในสาขานี้ครับ เรามาดูรูปแบบของการสมัครในแต่ละรูปแบบกันนะครับ รูปแบบแรกคือรูปแบบการสมัครผ่านสถานทูต หรือ Embassy Track ซึ่งมีโควต้าในการรับจำนวน สาม คน โดยมีสาขาคณะจากมหาวิทยาลัยทั้งหมด สามสิบเก้า แห่งทั่วประเทศเกาหลีเข้าร่วมนะครับ ซึ่งน้องๆสามารถเลือกได้ สาม มหาวิทยาลัย และต้องมีอย่างน้อย หนึ่ง มหาวิทยาลัยใน Type B ด้วยนะครับ สำหรับ deadline ในการส่งเอกสารนะครับ น้องๆต้องระวังให้ดีนะครับ เพราะว่าปีนี้หมดเขตในการส่งเอกสารในวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งในวันที่ สี่ ตุลานั้นนะครับ เอกสารทุกคนจะต้องถึงสถานทูตแล้วนะครับ และสำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ น้องๆสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ตามประกาศของสถานทูต และจาก Facebook นะครับ Study in Korea for Thais นะครับ หรือว่าจะเป็นศูนย์ศึกษาเกาหลีประจำประเทศไทยก็ได้ครับ และสำหรับรูปแบบการรับสมัครรูปแบบที่สองนะครับ ก็คือเป็นการรับสมัครผ่านมหาวิทยาลัย หรือ University Track ซึ่งในรูปแบบนี้เองนะครับ มีการรับสมัครใน สอง ระดับด้วยกัน ระดับแรกก็คือระดับปริญญาตรี ซึ่งเหมาะสำหรับผู้ที่สนใจศึกษาต่อด้านวิทยาศาสตร์และวิศวกรรมศาสตร์เท่านั้นนะครับ โดยสมัครผ่านมหาวิทยาลัยท้องถิ่นจำนวน ยี่สิบสี่ แห่ง โดยมีโควต้ารับจำนวน สอง คนครับ และระดับที่สองนะครับก็คือระดับอนุปริญญา สมัครผ่านมหาวิทยาลัย และวิทยาลัยจำนวน หก แห่ง ซึ่งมีโควต้าในการรับจำนวน สอง คนนั่นเองครับ และสำหรับ deadline ของรูปแบบที่สมัครผ่านมหาวิทยาลัยนั้นนะครับ ขึ้นอยู่กับตามที่มหาวิทยาลัยกำหนดนะครับ น้องๆต้องติดตามและอ่านรายละเอียดของการรับสมัครในแต่ละมหาวิทยาลัยให้ดีๆนะครับ และสำหรับคุณสมบัติของผู้สมัครทุนนี้นะครับ จะมีคุณสมบัติอะไรกันบ้าง เรามารู้กันเลยนะครับ อย่างแรกนะครับ ผู้สมัครต้องมีสัญชาติไทย โดยบิดามารดาต้องไม่มี หรือไม่ถือสัญชาติเกาหลีนั่นเองครับ สอง จะต้องมีอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปี โดยเกิดหลังวันที่ หนึ่ง มีนาคม หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด นะครับ สำเร็จการศึกษาในระดับมัธยมศึกษาภายในวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบสอง นะครับ แต่สำหรับสถานทูตนะครับ ได้ผ่อนผันให้จบการศึกษาภายในวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันยี่สิบสอง ได้ครับ ผู้สมัครจะต้องเป็นผู้ที่มีสุขภาพดีนะครับ ทั้งร่างกายและจิตใจ สำหรับผู้ที่สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีแล้วนะครับ หรือจบการศึกษาในระดับมัธยมปลายในเกาหลีนะครับ จะไม่สามารถสมัครได้ และต้องไม่เคยได้รับทุนการศึกษาอื่น จากเกาหลีในระดับปริญญาตรีนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ผู้สมัครจะต้องเลือกสมัครได้เพียงหนึ่งรูปแบบเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสถานทูตหรือมหาวิทยาลัยนะครับสำหรับคุณสมบัติของผู้สมัครนะครับ ที่จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ ก็คือคนที่มีความสามารถด้านภาษาเกาหลี หรือ TOPIK ระดับ สาม ขึ้นไปนะครับ โดยจะได้รับคะแนนพิเศษเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ จากคะแนนทั้งหมดนะครับ หรือเป็นบุตรหลานของทหารผ่านศึกในสงครามเกาหลี ก็จะได้คะแนนเพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีความสามารถด้านภาษาอังกฤษ ไม่ว่าจะเป็น TOEFL TOEIC หรือ ไอ เอลท์ หรืออื่นๆนะครับ และสำหรับผู้สมัครผ่านสถานทูตที่เลือกศึกษาต่อในคณะที่เกี่ยวข้องกับวิศวกรรมศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ก็จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษครับ ผู้สมัครในระดับอนุปริญญาที่มีผลงานได้รับรางวัลในระดับชาติ ก็จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษเช่นกัน รวมไปถึงผู้ที่ครอบครัวมีรายได้น้อยด้วยครับสำหรับทุกคนอาจจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าทุนนี้เป็นทุนเต็มจำนวนนะครับ โดยมีสิทธิประโยชน์ของทุนต่างๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าเครื่องบินชั้นประหยัดนะครับ ขาเข้าออกจากประเทศเกาหลี ค่าตั้งถิ่นฐานนะครับ เราจะได้รับเมื่อถึงเกาหลีเนี่ยหนึ่งครั้งนะครับจำนวน สองแสน วอน ค่าครองชีพ เก้าแสน วอนต่อเดือน ค่าใช้จ่ายในการเรียนภาษานะครับ หนึ่งปีเต็มที่สถาบันสอนภาษานะครับ ค่าใช้จ่ายในการเรียนระดับปริญญาตรีเต็มจำนวนนะครับ ค่าประกันสุขภาพ รวมไปถึงหากใครสอบวัดระดับภาษาเกาหลี หรือ TOPIK ได้ตั้งแต่ระดับ ห้า หรือระดับ หก เป็นต้นไปนะครับ ก็จะได้รับทุนเพิ่มเดือนละ หนึ่งแสน วอนด้วยครับ และได้รับค่าใช้จ่ายเมื่อสำเร็จการศึกษาอีก หนึ่งแสน วอนครับ สำหรับน้องๆที่สนใจสมัครนะครับ รีบเตรียมเอกสาร แล้วก็ศึกษารายละเอียดต่างๆนะครับ และรีบยื่นให้ทันวันกำหนดรับสมัครนะครับ และสำหรับรายละเอียดในแต่ละปีนะครับ มีความแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นน้องๆต้องศึกษารายละเอียดให้ดีนะครับ สำหรับวันนี้ มักเน่ต้องลาไปก่อน ขอให้น้องๆทุกคนโชคดี สวัสดีครับ